สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ ดึกละ <laughs> กินตำบักหุ่งเบิ่งสุด สุดนี่หลายคลิป <laughs> บ่เป็นหยังค่ะ เที่ยงคืน เที่ยงคืนสามสิบสามนาทีกำลังเบิ่งเอื้อยจินนี่ไลฟ์สด <laughs> หิว กินต่อทุเรียนค่ะ ทุเรียนงามงาม สามกิโลสามขีดมั้งเนี่ย อืม กรอบนอกนุ่มใน เขาผ่าเก่งเก่งไหมคะ จวดจวดจวดแป๊บเดียวแล้ว อืม อืม มันแก่ดีแล้วมันแซ่บ ทุเรียนเนี่ยบ่แม่นว่าสิแซ่บทุกเจ้าเดะ ไม่ใช่ว่ามันจะอร่อยทุกเจ้า บางเจ้าเอามาแล้วก็อ่อนเนาะ บางเจ้าเอามาก็ อืม นั่นล่ะ เขารับมาถูกมาแพงอะนะ แต่อันนี้แซ่บ เลยมาดึกแท้ ผู้ใดล่ะเนี่ย มันกรอบนอกนุ่มใน สิบีออกนะ กับนมแซ่บ แต่บางคนก็บ่มัก ทุเรียนดูเม็ดมันมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่เนื้อมันเนี่ยโอ้โห แซ่บ บ่มีผู้ใดให้รีวิวทุเรียนนะบ่ อืมรีวิวทุเรียนเนี่ย ข้อยสิบ่ได้ซื้อ สมัยแต่ก่อน เว้าอีกละ สมัยยังบ่เฮ็ดคลิป คือสิบ่มีปัญญาซื้อกินดอกค่ะ อีหลี อืม อันนี้ก็ถามว่าอยากบ่อยาก บ่กินก็ได้ แต่ว่าก็อยากเฮ็ด คลิปออกมาให้แบบว่า เนาะ เป็นธรรมดาล่ะ คน คนเฮ็ด ช่องอันนี้อะ อืม กินแต่ตำแต่หยังแล้วก็ซ้ำซากจำเจอยู่เดะ คนกินก็ได้ เนื้อดีดี อืมทำอะไรอ่ะอืมสีมันงามเลย ผู้ใหญ่แซ่บ กินไปกินมาทออิ่มหนูคืออยากกินบักเงาะ แต่มันบ่มีค่ะบักเงาะ คือสิแซ่บเม็ดลีบดีดีเสียงนกเม็ดน้อยๆหนึ่ง กินอิ่มแล้วก็สิไปหาอาบน้ำบรรทมตัวนี้ <laughs> นอนนอน sleeping แต่ว่าก่อนนอนก็กินยาวิตามิน แล้วก็นอนตื่นขึ้นมาบ่เพลียเดะค่ะ สมมุตินอนดึกแม่นบ่ นอนสัก เดี๋ยวนี้ปิดเทอมก็นอนตีสอง บางมื้อตีสาม มันนอนบ่หลับแหม จักสิไปกินยาหยัง ซื้อมาหมดแสนแปดวิตามินละก็คือเก่า วิตามินนมข้าวนมหมูนมหมานมแมวก็ซื้อมากินละคือเก่า อืม มันเครียด กับอันโรคอันนี้ล่ะค่ะ มันต้องเป็นทุกคน อืม ก็ใช้การกิน เพื่อให้มันนอนหลับเนาะ อิ่ม ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้หนูก็ขอลาไปก่อน ตึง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  <laughs> สวัสดีค่ะ